สวัสดีครับวันนี้นะฮะอยู่กับผมคอปเปอร์นะครับ แล้วก็เรากำลังจะไป sound check นะฮะ
วันนี้วันอะไรก่อน
วันนี้วันเปิดตัวเฮ้ยเขียง
วันจันทร์
วันอะไรฮะวันนี้วันพฤหัสนะครับ ก็วันนี้วันเปิดตัว Nestle Pure Life นะครับเป็นตัวพรีเซนเตอร์นะครับก็เพลงที่แบบอู้ปล่อยไว้แล้วให้ทุกคนได้ชมนะครับ
แต่ถ้าใครอยากฝึกร้องเพลงไปร้องด้วยกันก็
ใช่
ฝึกก่อนได้
ฝึกร้องเพลงไปร้องด้วยกันได้นะครับ ก็ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้ แล้วก็อยากให้ทุกคนเปล่งเสียงร้องมาเยอะนะครับ ตอนพวกเราโชว์นะครับ ก็เราเจอกันนะฮะเย็นนี้ บ๊ายบาย
ดูนะ พร้อมตอนนี้ผมไม่
ใส่เกียร์แล้วเท
Because of you.
10 โมงไป sound check ไปกันเลย
10:21เดินผ่านประตูไปกันต่อ
ก็คือวันนี้จะเล่นมุกนี้ทั้งวันเลย
ใช่
ผมแต่งตัวหลบแดด แดดมันร้อนไปหน่อย
นี่ผมก็ตั้งใจเตรียมตัวมารับแดด
หาดทรายและคลื่นตามทะเล ทำให้ฉันลื่นทรงตัวไม่ค่อยที่อยู่และเมื่อเธอยื่นเข้ามาดวงตาเธอว่า Are you okay ได้ฟังระทบ on our face เรามองเห็นนกนางนวลที่ไกลที่สุด แล้วเลยเธอซบลงมาบนบ่า It makes me feel so great
เปิดเพลงใหม่วะ
เพลงเดียวเพลงดีเพลงดีท่อน pre-hook ดีมาก
ที่เอเอร้องใช่ไหม
ที่ขุนพลร้องสิ
โอเคแล้วไม่ว่าเรื่องอะไร เธอไม่ต้องกังวลใจ วันนี้แค่ปล่อยมันไปเราไม่ต้องกลัวดูทุกทุกอย่างรอบกายสิเธอ It feels so fresh and free Baby กอดฉันที ดับร้อนข้างในหัวใจที่มี Feeling แบบว่า ooh make it go like boom boom baby Fresh no limit
เอ
ครับ
ว่าแล้ว member หายไปเลยสองคน
อีกคนนึงคือใครอ่ะ
พี่มาร์ค
พี่มาร์คอยู่ไหนอ่ะ
เห็นเขาบอกติดเรียน
Baby กอดฉันที ดับร้อนข้างในหัวใจที่มี Feeling แบบว่า ooh make it go like boom boom baby Fresh no limit แล้วในทุกนาที ที่ฉันมีเธออยู่ก็สดชื่นแบบนี้ Feeling แบบว่า ooh แค่มีเธอก็ cool cool baby แค่เราต้องไปด้วยกัน เมื่อเธอยื่นเข้า ดวงตาเธอว่า Are you okay สายคลื่นตามทะเล ทำไมฉันเลือกทรงตัวไม่ค่อยจะอยู่ทำไมเธอยื่นเข้ามาดวงตา
โอเคครับ
Are you okay?
แฟนคลับเขาร้องได้แล้ว
ถ้าเขาร้องได้มันก็เกินไปอ่ะ stream มิ่งลงไป2-3 ชั่วโมงเองเขาร้องได้แล้วเหรอ
อาจจะร้องได้เพราะว่าเพลงติดหูมาก
จริงร้อง
เขาร้องได้แล้วเหรอพวกผมก็จะจำเนื้อกันได้
ไม่มันติดหูเราจำได้เร็วกว่าได้ฮะ
ติดหูแล้วติดใจไหม
ติดใจฮะ
ผมว่าแล้วติดใจใครๆก็ชอบ
เฮ้ย
ร้อนครับ ร้อนมากมากประเทศไทยช่วงนี้แดดร้อนเกินไป ร้อนแบบนี้ต้อง Nestle Pure Life ครับจะได้สดชื่นใจหน่อย แต่ว่าผมรู้สึกว่าออกมาก็ดีฮะได้เจอทุกคนเฮ้ยทุกคนขยันผมเห็นเขาร้องอยู่ผมก็ตกใจเหมือนกันสงสัยเพลงเราติดหูฝากทุกคนแบบให้ทั่วโลกรู้นะฮะ
กลับบ้านได้ไหมกลับบ้านปะ
เที่ยงแล้ว
เที่ยงแล้ว
ไปไหนก็ไปอ๋อไม่ใช่ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
เอ้าไม่อาบน้ำเหรอ
เที่ยงแล้ว
บอกว่าเที่ยงแล้วกลับบ้าน789
sound check เสร็จกลับบ้าน
ไปอาบน้ำก่อน
ไปกันเลย ไปต่อ
คือเราจะไปอาบน้ำด้วยเพราะว่าพอ blocking เสร็จอะอยากให้ fresh เพราะมัน fresh no limit ไงแล้วมันจะแลได้ทุกนาทีที่จะมีจะอยู่มันก็สดชื่นแบบนี้เลย feeling แบบเขาอู้อ่ะแล้วมันแบบแค่มีเธอมันก็ฮูฮู baby แหละแค่เราต้องไปด้วยกันนะครับผมก็ไปอาบน้ำกันไป ตอนนี้เที่ยง5 นาทีแล้วไปอาบน้ำกัน
ตอนนี้ในห้องก็เหลือแค่เน็กกับจิน
อ้าวพี่จินก็ไม่อาบตอนนี้ผมจะไปทำธุระที่พารากอนครับผมก็เลยแบบไม่ได้ไปอาบน้ำ
นี่คุณเดินได้
ได้ถ้าเกิดเอาจริงไหมถ้าเกิดผมเดินไปคนเดียวก็ไม่มีแฟนคลับรู้หรอกแต่เนี่ยคุยกับพี่ว่าพี่เขาบอกเดี๋ยวจะให้มีคนเดินไปด้วยมันจะรู้ก็ตรงนี้นั่นแหละแต่ไหมทำตัวก่อนทำตัวหงิมๆไม่มีใครรู้
Feeling แบบว่าอู้แค่มีเธอก็ cool cool baby แค่เราต้องไปด้วยกัน
ได้มาร์ค
สวัสดีครับผมไปเรียนมา
แล้วอย่างนี้ blocking จำได้ไหม
blocking จำได้ชิวนอนกันครับขอนอนกัน
โอ้มาถึงก็นอนเลย
Feeling แบบว่าอู้
ดีครับเองแต่งหน้าเสร็จแล้วเหรอ
ใช่แล้วก็วันนี้ใส่ชุด KB แล้วก็จะขึ้นไปเต้น feeling แบบว่าอู้ครั้งแรกเลยนะครับเพลงปล่อยเมื่อเช้าแต่ MV ยังไม่ได้ปล่อย เราก็ยังไม่ได้ดู ก็คือจริงๆแฟนคลับจะได้ดู MV ก่อนพวกเรา เพราะว่าเราจะได้ react MV หลังจากงานวันนี้เสร็จ
ก็คือมีถ่าย react วันนี้ต่ออีก
ใช่ใช่ถ่าย react
อยากดูปะอยากดูปะ
ก็อยากดูเหมือนกันเพราะว่าตอนถ่ายแบบว่าไม่ค่อยเห็นภาพเลยว่าจะออกมาเป็นไง เพราะว่าไม่ได้ไปดูมอนิเตอร์อะไรเงี้ย merch เยอะมากวันเนี้ย feeling แบบว่าอู้ merch
ฮะ
ได้ดู MV ยัง
ไม่เห็นเลย แต่เดี๋ยวจะดูพร้อมกันหลังจบ อีเวนต์เนสเล่ก็เดี๋ยวเราจะมานั่ง reaction พร้อมกัน แต่ว่าคนทางบ้านไม่ได้ดูก่อนเราเอาจริงพวกผมอ่ะได้ดูช้าที่สุดเลยเพราะว่าเหมือนแบบทุกครั้งที่เหมือน MV มันปล่อยอะพวกผมจะอยู่ในโหมดทำงานเรียกว่าทำงานอยู่แล้วกันก็เลยแบบได้ดูช้าที่สุดเลย อย่างตอนวันเดบิวต์เราก็ได้ดูช้าที่สุดเหมือนกันเพราะว่าตอนที่ทุกคนดูกันอะตอนที่มันแบบมันปล่อยคนก็นั่งดูกันใช่ไหมแต่เหมือนแบบตอนนั้นพวกเราต้องเตรียมตัวขึ้นเวทีก็เลยได้ดูช้าที่สุด
ถ้าได้ดูเบื้องหลังก็จะดูนะว่าแบบอยู่ข้างหลังเวทีเตรียมขึ้นเวทีกันหมดแล้ว
ใช่แต่จริงๆตอนนั้นแบบผมแอบแบบมีเหลือบตาขึ้นไปมองนิดนึงเพราะว่ามันอยากเห็นมันตื่นเต้นเพราะเหมือนแบบเราก็ถ่ายทั้ง3วันไงเราก็อยากรู้ว่าเออ3วันนั้นสุดท้ายแล้วแบบมันตัดออกมาเหลือประมาณ3-4 นาทีมันจะเป็นยังไงก็อยากรู้
งั้นวันนี้ก็เหมือนวันเดบิวต์เลย
ใช่เหมือนกันนี้เลยก็คือเราจะไม่ได้ดูแต่ว่าแฟนคลับจะได้ดูกันแล้วจริงๆมันคล้ายวันเดบิวต์มากจริงๆก็เป็นอีกวันที่สำคัญมากๆต้องดื่มเนสเล่
อีกแล้วมา อู้อู้เลยปะฟีลลิ่งแบบว่าอู้เลย วันนี้จากคุณทีมสีฟ้าเหรอ
ก็แน่นอนครับเรามาดื่มน้ำ Nestle Pure Life เราก็ต้องมาในธีมสีฟ้าอยู่แล้วครับทุกคน
เวทียังสีฟ้าเลย
เวทีมันสีฟ้าพื้นก็สีฟ้าดังนั้นเราก็ต้องมาเป็นสีฟ้าครับโอเคครับผมบอกเลยนะว่าผมทำผมตรงเนี้ยว่าหล่ออ่ะโอ้ยจริงๆเมื่อกี้มีหลายคนบอกว่าผมหล่อแต่ผมก็เลยบอกว่าอย่าพูดอย่างนั้นเพราะเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวจะทำตัวแบบจะเหลิงอะแต่ว่าผมก็เลยบอกว่าเขาก็เลยชมไม่หยุดผมก็เลยบอกว่าใจเย็นก่อนผมรู้อยู่อย่าชมผมเยอะ
ใครบอก
อย่าแบบปฏิบัติตัวไม่ถูกผมถามว่าผมหล่อไหมผมตอบ
หล่อ
ผมถามฮะบอกให้เมนเนี่ยผมถามทำไมไม่ตอบอ่ะ
หล่อหล่อหล่อที่สุด
เคยดูปะเนี่ยผมถามตอนนั้นผมถามอ่ะ เอ้าไม่รู้ได้ไงไลฟ์ตั้งเยอะพี่จิน
กระทบไหล่เจมส์จิเลย
ใช่ครับผมบอกเลยผมเคยดูพี่เขาตั้งแต่สมัยเด็กๆดูละครช่อง3ดูละครพี่เขาชื่อรักสุดฤทธิ์ผมจำได้ได้เปิดตัวเป็นมอไซค์สีดำขับเงี้ยเข้ามาผมดูผมชอบมากแล้วผมเคยแต่งเพลงแบบเอาเพลงมาดัดแปลงแต่ว่าไม่ได้ไปบ่อยที่ไหนนะแบบผมตอนนั้นผมชอบเขียนเพลงเขียนแบบเขียนไปเรื่อย
ที่ผมกำลังทำการนวัตกรรมในการ มัดหู
วันนี้ต้องแบบ
หน้าเรียวขึ้นนะ
วันนี้ต้องหล่อที่สุดเพราะว่าวันนี้ยืนข้างพี่เจมส์จิ
อุ้ยเราดับละ
วันนี้เหมือนวันเดบิวต์เลยไหม
คล้ายๆแบบคือแบบปล่อยเพลงปล่อยเพลง
แต่ว่าเรายังไม่ได้ดูเดิม
ใช่ฮะก็ยังไม่ดู MV เหมือนเดิมแล้วเพราะทุกคนจะได้ดู MV ก่อนฮาร์ดอีกแล้ว
ทนแดดหาทะเลลมแรงจนน่าจะเซรู้สึกมันว่ายน้ำอยู่กับโลมาและปลากระเบน
Take off our shoes, build us a castle. The water is blue, let's canoe, I'll give you a paddle.
มาเธอจะไม่มีคำถามบรรยากาศต้องไปดำน้ำ You know we can have some fun. โอเคและไม่ว่าเรื่องอะไร เธอไม่ต้องกังวลใจ วันนี้แค่ปล่อยมันไปเราไม่ต้องกลัว ดูทุกๆอย่างรอบกายสิเธอ It feels so fresh and
5:20แล้วกลับมาซับหน้าเป่าเสื้อเหงื่อออกไปกันต่อมีแล้ว
เสียงหมดแรง
ไม่ข้างล่างร้อนมากร้อนมากแต่มันจะไม่ร้อนต่อไปให้เราดื่มนี่ Nestle Pure Life ไงทุกคนดับร้อนในใจ
Baby กอดฉันที ดับร้อนข้างในหัวใจที่มี Feeling that ว่า ooh make it go like boom boom baby.
สวัสดีครับ วันนี้ผมไม่ใช่คอปเปอร์ธรรมดาวันนี้เนี่ยผมเนี่ยคือพี่เดชนะครับ มี2ทีมนะทีมเหมียวเปอร์ทีมพี่เดชนะครับก็ไม่ต้องตีกันนะครับเพราะว่าทั้งสองก็คือคอปเปอร์เหมือนกันนะฮะ
เฮ้ยเอาจริงนะไม่มีคอพี่เดชเลยแต่เหมียวเปอร์ก็ทำตัวเลย
แล้วผมเลื่อนนะครับ
แค่นี้น่ารักเลยนะ
ไม่ชมว่าน่ารักหยอดมันเนี่ย
ไม่แค่บอกว่ามันไม่ใช่พี่เดชมันคือเหมียวเปอร์ไง
อะไรครับไทยแลนด์
แต่ชอบท่าตรงผมนี้มากเลย
จริงเหรอครับ วันนี้ได้ยินเสียงคนมากว่าไทยแน่นอน
นอกจากเนสเล่สนับสนุนรายการแล้ว ยังตัดสินใจที่จะเลือกให้น้องๆที่เป็นผู้ชนะจากรายการได้เป็นพรีเซนเตอร์ของเนสเล่ตั้งแต่ตอนที่รายการยังไม่เริ่ม ซึ่งถือว่าเป็นการที่เหมือนเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจพวกเรามากๆในการทำสิ่งนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณมาก
MV มาแล้ว MV มาแล้ว
Feeling that ว่า ooh make it go like boom boom baby. Fresh no limit.
7, 8, 9 BUS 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 is 12
BUS is 12 แบบบลูทูธพอดีแยกฝั่ง
Baby กอดฉันที ร้อนขึ้นในหัวใจที่นี้ Feeling แบบว่า ooh make it go like boom boom baby. Fresh no limit. และไม่ถูกนาที ที่ฉันมีเธออยู่ก็สดชื่นแบบนี้ Feeling แบบว่า ooh แค่มีเธอก็ cool cool baby ยอมไปด้วยกัน
อาบน้ำมาเหรอ
ทุกงานเหมือนไปอาบน้ำผมว่าถ้ามีพรีเซนเตอร์แบบว่าเป็นแชมพูไม่ก็แบบสบู่อาบน้ำอ่ะก็ผมว่าน่าจะเหมาะ
ได้เลย
ใช่ใช่มันบนเวที
ก็ได้โชว์บนเวทีเพราะว่า ไม่ต้องใช้น้ำแล้ว
สบู่เข้าได้นะครับแชมพูเข้าได้ครับพัดลมก็เข้าได้นะครับทิชชู่เข้าได้เหมือนกันครับแอร์เข้าได้เหมือนกันครับ
เข้าได้ใช่ไหม
แอร์ครับ
นี่รุ่นพี่พรีเซนเตอร์อยู่ตรงนี้แล้ว
สวัสดีครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับฝากตัวด้วยครับพี่เจมส์
ฝากเนื้อฝากตัว
ครับพี่ก็ฝากตัวด้วยนะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากที่จะได้มาเป็นอีกหนึ่ง member ในครอบครัว Nestle Pure Life ครับกับพี่เจมส์ที่เป็นรุ่นพี่ของพวกเรา
รุ่นพี่พรีเซนเตอร์
ครับผมและยิ่ง Nestle ก็เป็นบริษัทน้ำที่แบบมีคุณภาพมากอยู่แล้ว พวกเราก็จะสัญญาว่าจะรับหน้าที่นี้ให้ดี แล้วก็จะส่งมอบความ fresh ตลอดปี
ไปเลยครับ
อยากขอบคุณ Nestle Pure Life ครับที่เห็นความสามารถในตัวเราครับแล้วก็ขอบคุณ Nestle Pure Life ที่ support เรามาตั้งแต่วันแรกตั้งแต่วันที่เรายังอยู่ในรายการเนาะจนวันนี้ก็ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเนาะก็รักนะครับ
ดีใจมากๆที่เหมือนได้ร่วมงานกับรุ่นพี่อย่างพี่เจมส์ครับก็เชื่อว่าพวกเราใน BUS ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าได้ประสบการณ์อะไรดีๆมากมายเลยครับก็จริงดีใจมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณมากๆครับ
ฝาก Nestle Pure Life Limited Edition นะครับ มี 12 ลายแล้วก็บวกพี่เจมส์จิไปด้วยครับ เป็น 13 ลายทุกคนฝากไปเก็บให้ครบทุกลายนะครับ เย้
perform ไปแล้วเพลงหนึ่งเหลืออีก5เพลง5เพลง5เพลง yeah ถ้านับเพลงที่ไม่ซ้ำเหลืออีก4เพลง แต่ว่าเรามี encore feeling แบบว่าอู้ตอนจบด้วย
นี้แบบได้โชว์ feeling แบบว่าอูครั้งแรกก็มีโชว์2รอบครับวันนี้ก็ หวังว่าเพลงนี้ทุกคนจะชอบนะครับ เพราะว่าจริง ๆ ส่วนตัวชอบเพลงนี้มาก รู้สึกว่าเพลงนี้มีความสดใสของพวกเรา 12 คนอยู่ และอยากจะให้เพลงนี้แบบทุกคนฟังและมีความสุข อยากจะส่ง positive energy ให้กับทุกคน หวังว่าไปปั่นวิวกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย
7 8 9
BUS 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 is world.
Step, watch your step, watch your step. Oh na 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 step, watch your step, watch your step.
On fire, the
ปิดอยู่ไหนอะ
เฮ้ย ปิดกล้อง
อ๋อก็กด ออกจากกดออกจากคลิป YouTube อะครับ ปิด YouTube ไปเลย ปิดคลิปครับ กด pause แล้วออกไปเลยครับ
เอางี้เลยเหรอ
จะจบแล้วครับ อยู่ทำไมครับ ออกไปสิครับ เราจะขึ้นไปมินิคอนเสิร์ตแล้ว คลิปนี้จบแค่นี้แหละ บ๊ายบาย กลับมาฝาก feeling แบบว่าอู้ด้วยครับ ฝาก Nestle Pure Life Limited Edition ด้วยครับ